ไปกันที่ บี ที เอส กันหน่อยนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวดีนะฮะ สื่อต่างแดนรายงานว่าอัลบั้ม Map of the Soul เซเว่น นะครับ ซึ่งปล่อยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยกับเพลงฮิตอย่าง On แล้วก็ Boy with Love นะครับ คือแชมป์อัลบั้มที่มียอดขาย ซี ดี หรือว่าผลงานเพลงในรูปแบบของ Physical สูงสุดประจำปี สองพันยี่สิบ ในสหรัฐอเมริกานะครับจำนวนตัวเลขก็คือที่ หกแสนสี่หมื่นหกพัน ก๊อปปี้นั่นเอง แต่ยังไม่หมดนะฮะ ข้ามไปที่ชาร์จเพลงของอังกฤษนะครับ ก็มีข่าวว่าเพลง Dynamite ซึ่งเป็นเพลงที่มีผลงานเนี่ยทุบสถิติ Billboard Chart นะครับ ที่ถือว่าเป็นกระแสหลักในหลักในในสหรัฐเนี่ยล่าสุด ติด ยี่สิบ อันดับแรกในชาร์ตซิงเกิลฮิตของแดนผู้ดีครับ นะครับหลังจากปล่อยเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการติดชาร์ตมายาวนานถึง ยี่สิบ สัปดาห์แล้วครับ
ไม่ธรรมดาทีเดียวเลยนะครับ
เยอะ นะครับนะเดี๋ยวนี้วงเอเชีย